Gamyui กำลังจะไปไหนคะวันนี้
เอาถึงฮาโลวีน
เหรอแล้วเขาจะไปไหนกันนะคะ
น่าจะไปขอลูกอมมั้งคะ
อ้าวจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกอมเยอะเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปแวะกันเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปสิลูกไป
เอาไหมเอาไหม
น้องไปที่บ้านนู่นนะคะไปที่บ้านนู่นนะคะ ไปเอาขนมให้น้องด้วยลูกไป
คุณรู้บ้างครับ
ไปสิคะ
สอนน้องผีคนนี้ด้วย
น้องครับ แถวตรงไหนอะ
เอาขนมไปเอาขนมลูกเอาขนมค่ะแล้วก็เอาขนมใส่ด้วยค่ะ Gamyui เอาขนมใส่ให้พี่เขาด้วยค่ะเอาขนมใส่ให้พี่เขาขนมหนูนะคะ
อ่ะโป๊ะหยิบเผื่อน้องหน่อยโป๊ะหยิบเผื่อน้องอันนึงอ่ะ
ค่ะ โอเคหยิบขนมไปได้ค่ะหยิบขนมไปได้ค่ะ
อ่ะหยิบไปอันนึงใส่ถุงแล้วไว้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะให้โป๊ะถือไว้ครับอ่ะโป๊ะ
ไปค่ะไปยัง
ตลก
ไปค่ะ
จะไปให้คนไหนต่อ
ไปค่ะ ไปเดินไปต่อค่ะป้าเดินไปเป็นเพื่อนสิแม่ถ่าย
ได้ยังได้ยัง
ก็ถ่ายเขา
ได้ยังไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ค่ะป้าเดินใกล้ๆเขาสิคะ
ไปขอเลยครับ
ไปค่ะไปค่ะ แม่สบายดีนะคะ ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> ไปค่ะไปลูกไป ไปสิคะ Gamyui ไปตรงนั้นนะคะที่บ้านพี่เขานะคะค่ะ หนูอย่าลืมแบ่งขนมให้พี่เขาด้วยลูกโอเคค่ะ <laughs> น้องหยิบขนมได้แล้วก็แบ่งขนมให้พี่เขาด้วยค่ะ ค่ะน้องหยิบขนมได้ Gamyui จ๋า หยิบขนมพี่เขาแล้วแบ่งให้พี่เขาด้วยค่ะลูก ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วปีโป้
สนุกไหม <laughs> ปีโป้แล้ว
ปีโป้รสส้ม
เออมา
Gamyui เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะลูกไปเลยค่ะ
ไม่มีใครพูดเลยเหรอว่า Trick or treat อ่ะ ไม่มีใครหลอกเลย
<laughs>
ไอ้แค่นี้ก็พอละ
ของเต็มแล้ว สวัสดีครับ
มีพี่กาพีชด้วยลูกพี่กาพีช
เห็นขนมเราไม่หลอกเลยเหรอ
แบ่งขนมไว้ด้วย Gamyui แบ่งขนมไว้ด้วยค่ะ ค่ะ แบ่งขนมไว้ด้วยค่ะ
ในนี้ก็หยิบได้นะลูก
โอเคค่ะค่ะ
ใส่ไว้ในไหน
ลูกค่ะ
ในนี้
ค่ะ ลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่นี้พอแล้วลูก
ไปค่ะ Gamyui ไปอยู่นี่ค่ะ
เอ้ยนี่อยู่
ไปค่ะ ไปค่ะ น้องแก้มฝากของไว้ที่ป้าบ้างก็ได้นะลูก เพราะว่าหนูจะได้เอาขนมให้เพื่อนเขา
ไหน ตรงไหน
ฝากของไว้ที่ป้าบ้างก็ได้ค่ะ จะได้แบ่งขนมให้พี่เพื่อน พี่เขาเพื่อนๆเนาะ
ไหนคะมีใครบ้าง
สนุกไหม
สนุก
สน
ดูอยูุ่นี้
ก ค่ะ อยู่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครนิดนึงได้
แบ่งขนมให้น้องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่หน้ากากจำกันไม่ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เขา
ไปกันเนาะ
พายุ
อยู่นี่มาหลบฝนก่อนลูกพอละ นี่ค่ะ
เห็นมาไม่ใช่จูออนนะคะแม่ก็อยู่
เดี๋ยวแม่ขับรถก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ขนมมาเยอะมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาอันนี้ก็คือจริงๆแล้วนกฮูกนะคะเราไม่ได้บอกอย่างที่คิดนะคะก็คือตอบคำถามแล้วได้นะคะไม่ใช่ว่าก็คิดว่าจะไปเล่น ก็ไม่ได้เล่นแบบนั้นจริงๆนะคะเราก็แค่บอกไว้ก่อนเผื่อว่าถ้าเราไปโรงเรียนเราจะได้อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็นี่คือขนมของเราที่เหลือมาเยอะมากๆเลยนะคะ อ้าวป้าที่ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ป้าโทรมาเราถึงบ้านแล้ว นี่คือขนมที่เราได้มานะคะโอ้โหก็มีทั้ง นี่มีห่อมาเซี่ยงไฮ้ ขนมแบบกลมๆช็อกโกแลต ปีโป้รสส้มบางคนนั้นคิดว่าเป็นนี่เห็นไหมมันสะท้อน แล้วก็เป็นเจเล่นะคะ นี่เราถึงบ้านเราแล้วเย้ ปลอดภัยสักที เห็นหน้าหนูไหม หรือว่าจะให้หนูส่องไฟสาย <laughs> ถ้าส่องไฟสายนะคะจะน่ากลัวนะคะ
ให้แม่รับก่อนนะ
ได้ นี่แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวขนมกันอีกทีนึงค่ะเต็ง ตอนนี้ไม่ใช่ผีแล้วนะคะหน้าใสแล้วก็ไปใส่ชุดนอนมาแล้วอันนี้ก็คือ ของเหลือนะคะ นี่ก็คือของเหลือก็ให้น้องๆพี่ๆบ้างนะคะแต่อันนี้ค่ะ นี่คือของที่ได้มาทั้งหมดนะคะ มาดูว่า เราได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ ชื่อเดิม ป้าไปอาบน้ำค่ะ โอเค อย่างแรกที่เราได้มานะคะก็คือ อันนี้เลยค่ะ เป็นถุงฮาโลวีนนะคะแล้วนี้ก็เขียนว่า Happy Halloween ด้วย นี่ก็จะมีผีหลายตนเลย มีแวมไพร์ มัมมี่ฟักทอง witch แม่มด มนุษย์หมาป่า แล้วก็แม่มดแมว โอ้โห แต่ละอันก็ถือว่าน่ากลัว แล้วก็ข้างในก็มีขนมด้วยนะคะ นี่หนูก็แกะมาเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้ขนมอะไร ชู ได้มาหลายอย่างแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีช็อกโกแลต M&M แล้วก็เป็นช็อกโกแลตนี่แหละค่ะ สีเหลือง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นช็อกโกแลตนี่เดียวกันนะคะ สีเหลืองกับสีขาว นี่ ต่อไปเป็น ปีโป้ ก็จะมีสีเขียวกับอันนี้รสส้มแน่ สีเขียวอันนี้ไม่รู้ว่ารสอะไรอะรสแอปเปิ้ลเขียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ โอเค แล้วก็ได้ นี่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตไส้ cookie and cream นะคะ เป็นช็อกโกแลตกลมๆแบบนี้นะ แล้วก็ได้ปีโป้นะคะ อันนี้อีกแล้วปีโป้รสส้ม อันนี้ได้มาจากน้องเขาให้นะคะ เพราะว่าเป็นของเจ้าของ แล้วก็น้องได้แล้วก็แลก แล้วก็หนูก็แลกไก่นะคะ นี่ ต่อไปเป็นเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะ โอ้โห รู้สึกว่ามีทั้งเยลลี่ช็อกโกแลตเลยนะคะ นี่ก็คือของฮาโลวีนทั้งหมดที่หนูได้นะคะ มีประมาณสัก 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยว นับดีๆนะคะ นับดีๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 อย่างนะคะ ทั้ง 9 อย่างนะคะ แล้วก็ในนี้ก็คือใส่ M&M ปีโป้ แล้วก็ช็อกโกแลตด้วยค่ะ นี่ก็คือขนมทั้งหมดที่หนูไป trick or treat ได้ในสโมสรนะคะ วันฮาโลวีนก็ Happy Halloween ทุกคนด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเทศกาลลอยกระทงนั่นเองค่ะ ขนมฮาโลวีนที่เหลือก็เยอะมาก ฮาโลวีนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ แล้วก็นี่ ขนมเยอะมากเลยฮาโลวีนนี้นะคะ หนูได้เป็นชุดแม่มด แล้วก็ทาปากแดงๆ ใส่หมวกกางเกง แล้วก็รองเท้าแต่นี้คือหน้าใสแล้วนะคะ เป็นชุดนอนเลย นี่ เดี๋ยวขนมพวกนี้นะคะ เราก็จะทำอะไรก็คอยติดตามดูนะคะ นี่ก็ยังมีขนมเหลืออีกนะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ไว้ในกล่องนี้ นี่ แล้วก็มีสติกเกอร์ pirate ด้วย pirate ที่เป็นโจรสลัด นี่แล้วก็ได้เอาไปรวมกันกันหมดแล้วนะคะ นี่ คือวันฮาโลวีนนะคะ เมื่อกี้นี้ฝนตกเกือบไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ แล้วก็ได้ไปส่งคนกลับบ้านด้วยนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ป๊าไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเกมมาเป็น Animal Crossing เพื่อมาดูการอัปเดตกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อาบน้ำด้วยจ้า